สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ลมบ่ค่อยมีพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งพี่ใหญ่นะครับ2เมตร50ครับตัวนี้ หางเอาแต่หางก่อนนะครับ หางคลาสสิกเลย นี่ครับ ของพระถ้ำนะครับ หางนี่ครับ ฟังละประมาณจัก15เมตรนี่แหละพี่น้องบ่ยาวปานใดนะครับ แบบคลาสสิกมีพัวเอวนำเด้พี่น้อง เดี๋ยวตอนขึ้นสิให้เบิ่งเด้อครับผมนะครับ แล้วก็มีผู้สองข้างเป็นริบบิ้นนะครับทั้งปีกน้ำนะครับนี่ครับ ส่วนสนูนี่จริง ๆ แล้วสนูของมันนี่ไปกับใบตัวสีเขียวนะครับ ใบ15มิลก็เลยเอาของจุฬามาใส่ไปเรียนนะครับ พี่น้องเป็นใบหวายขั้น170เนี่ยครับพี่น้องทั้งหมดนี่สิเป็นไม้ไผ่สางไผ่นะพี่น้องเนี่ยปีกที่อยู่กลางๆนะครับ พี่น้องบ่แข็งหรือว่าบ่อ่อนเกินไปนะครับอกนี่จะเป็นไม้ไผ่น้อยนั่นแหละทั้งลำเลยพี่น้องเนี่ยนะครับ ผมเอาส่วนกกมันขึ้นทางเทิงนะครับ พี่น้องเพื่อความแข็งแรงเนาะสนูเป็นใบหวายนะครับ พี่น้องใบหวาย14มิลขั้น178นะครับ ของจุฬา2เมตรนั่นแหละนี่ครับพี่น้อง ส่วนหัวนี่ถ้าเฮ็ดแบบเป็นสี่เหลี่ยมซุบกับประกับ มันสีเวานะครับ มันสีเวาก็เลยต้องเฮ็ดเป็นเดือยขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับพี่น้องเพื่อซุบอันนี้มันจริง ๆ มันเข้ากันบ่ได้ดอกพี่น้อง แต่ว่างัดขึ้นนะครับ งัดขึ้นเดี๋ยวสิเอาออกอยู่เดี๋ยวสิเปลี่ยนเป็นใบ15มิลใบใสนะครับ พี่น้องขึ้นบางแรงก็สายดีอยู่ครับผมสายพอประมาณแต่ว่าลมมันเบานะครับ พี่น้อง ปีกนี่ที่อยู่2เมตร50นะครับผม แต่ว่าความสูงที่อยู่ประมาณ2เมตร90นะครับ พี่น้องดึงปีกนิดนึงเพราะว่ารูปทรงมันบ่ได้ปานใดนะครับ พี่น้องเบิ่งทรงปีกมันฟังนี่สิออกหน่อยนึงนะครับไม้มันอาจจะเสียศูนย์ตัวนี้ปีนึงแล้วเด้อพี่น้องเนี่ยตั้งแต่เฮ็ดมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับ เนี่ยพี่น้องบ่ได้มาแบ่งปันก็เลยต้องเอาไปเรียนเองเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งด้านหน้านะครับ พี่น้องบัดนี้เดี๋ยวผมพลิกกันเด้อตอนนี้ก็พลิกด้านหน้ามาให้เบิ่งแล้วนะพี่น้อง ตอนนี้เอานอนให้เบิ่งนะครับ ข้างบนก็ติดดอก4 5 6 7 8 9 10สั้นพี่น้อง <laughs> ดอกตัดมือนะครับ อาจจะว่างามปานใดนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9ตรงกลางนี่9สั้นนะครับ ข้างล่างนี่10สั้นซ้ำข้างเทิงนะครับ นี่ครับผมผ้าลมนิ่มนะครับ พี่น้องตัวนี้ ขึ้นดีนะครับ ดูดลมดีนะครับผ้าลมตัวนี้ครับเหนียวน้ำปีนึงแล้วสียังสดเลย ผมบ่ค่อยวิ่งปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่ามันต้องใส่พื้นที่แล้วก็ลมนิดนึงนะครับ พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เอาพี่ใหญ่มาให้เบิ่งนะครับ พี่น้องนะครับแต่แลนบางแรงขึ้นดีอยู่นะครับพี่น้องสายนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอลมแห้งๆอีกเทียนึงนะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันมื้อนี้ก็แค่เอามาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะครับผม สำหรับไผมาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ